โอ้ นอ หงส์ทองเอ๋ย เวินไกลลงไกลละนอ มาบัดนี้ข้าจั่งตาต้องแต้มก่อนลำเว้าต่อ เว้าต่อฝูงพี่น้อง สาวบ้านเบิดสู่คน น้องฮักเอ๋ย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เฮา นายไกรสิทธิ์ ทั่งทองคำ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีลพบุรี อู่ข้าวอู่น้ำ วัฒนธรรมฮุ่งเฮือง เมืองผ้ามัดหมี่ สตรีแสนงาม ขอบเจอหมู่สูเจ้าตี้เฮามาชม ขอหื้อหมู่สูเจ้ากิ๋นข้าวก็ลำ กิ๋นน้ำก็แซ่บ สวัสดีเด้อ